สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Universal Tower Defense กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นอัปเดตใหม่นะครับ จะเป็นอีเวนต์ของคริสต์มาสนะครับ แล้วก็อีเวนต์ของ Happy New Year นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนล็อบบี้ให้เป็นธีมของคริสต์มาสมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเห็นอลังการอลังการอย่างนี้บอกได้เลยนะครับว่าเล่นลื่นๆเลยล็อบบี้เนี่ยไม่ lag เลยนะครับ และอัปเดตนี้เนี่ยมีตัวละครให้เก็บเนี่ยประมาณ สี่ ตัวเลย ชอบตัวไหนเก็บได้เลย ถ้าพลาดตัวไหนเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาให้เก็บอีกหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเก็บให้ครบ สี่ ตัวเลยครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับว่าอัปเดตนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากช่วยกันกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาดูในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นของจากอีเวนต์นะครับที่เราจะต้องนำแลกเนี่ยมาแต้มเอ้ยภายในอีเวนต์นี้นะครับก็จะมี game mode ให้เล่นนะครับ โดยการเล่นจบแต่ละตาเนี่ยเราจะได้กล่องของขวัญนะครับมาเพื่อแลกของรางวัลนั่นเอง โดยของรางวัลเนี่ยหลักๆก็จะเป็นแคปซูลนะครับ จะเป็น New Year Capsule แล้วก็ Christmas Capsule นะครับ แล้วก็ยังมี reroll ให้แลกด้วยนะครับเยอะมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นแล้วก็มาแลกกันด้วยนะครับ ภายในหนึ่งแคปซูลเนี่ยนะครับก็จะมีตัวละครระดับ Exclusive เนี่ยให้ลุ้น สอง ตัวเลย ก็ไปลุ้นกันเอาเองนะครับว่าจะได้ตัวอะไรกัน มาเริ่มที่ตัวละครแรกนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่าง S D นั่นเอง ตัวนี้สามารถหาได้ในคริสต์มาสแคปซูลเลยนะครับ และก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยชอบที่สุดแล้วในอัปเดตนี้นะครับ แต่ว่าผมอ่ะไม่รู้จักนะว่าตัวละครนี้เนี่ยชื่ออะไร ใครที่พอจะรู้จักเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ และก็ตัวละครนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ด้วยนะ เจ้าตัว S D เนี่ยผมได้ไปหลายตัวมากๆแล้วนะ แต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยที่ผมอยากได้มากๆ ผมยังไม่ได้เลยนะ ไม่รู้นะครับว่าเก่งหรือเปล่า ส่วนใครที่ได้ไปแล้วเนี่ยถ้าเก่งฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ และก็ตัวละครนี้นะครับสามารถหาได้จากคริสต์มาสแคปซูลที่เดียวกับ S D เลยนะครับ และก็มาในส่วนของ New Year Capsule กันบ้างนะครับ ภายในแคปซูลนี้นะครับก็จะมีตัวละครระดับ Exclusive เนี่ยสองตัวเหมือนกับ Christmas Capsule เลยนะครับ ภายในแคปซูลเนี่ยก็จะมีตัวละครตัวนี้นะครับที่ชื่อว่าแบมบี ตัวละครนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไร หรือว่ามาจากเกมอะไร ถ้าใครรู้เนี่ยสามารถบอกผมได้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับ และก็ตัวละครนี้ยังเป็นตัวละครแรกที่ผมได้จากอีเวนต์นี้เลยนะ นอกจากตัวนี้แล้วก็ยังมีหนึ่งตัวนะครับ ตัวนั้นเนี่ยชื่อว่าเมงูมินนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะหาให้ดูยังไงนะครับ และก็นอกจากตัวละครที่มีโอกาส drop ในแคปซูลแล้วเนี่ย เรายังได้ทั้งเพชรได้ทั้งเงินที่รี stat หรือว่าจะเป็น reroll เนี่ยเราก็ได้จากตรงนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ได้ทั้งตัวละคร exclusive แล้วได้ทั้งของแล้ว คือเกมนี้เนี่ยไม่เคยมีโหมดแบบนี้มาก่อนเลย แจกเยอะมากๆนะครับ แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะ ก็ได้ทั้งเพชรได้ทั้งเงินแล้วก็ reroll เลย เอามาสุ่มหา ruler เนี่ยแอคตึงๆเลยนะ แล้วก็ภายในอีเวนต์นะครับก็จะมีโหมดให้เล่นนะครับ จะมีแบบสองแบบนะครับ จะมีแบบด่านแล้วก็แบบ infinite นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นแบบด่านดีกว่า เพราะว่าทำรอบจบเร็วได้ของเยอะกว่านะครับ ภายในตัวด่านนะครับจะมีทางที่มอนเนี่ยเดินออกมาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ แต่ไม่ต้องกลัวยากไปนะครับ เพราะว่าโหมดโหมดนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะ ถ้าคุณมีตัวเนี่ยคุณสามารถผ่านได้แบบง่าย ๆเลยนะ เหมือนโหมดนี้เนี่ยทำมาเพื่อผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ว่าได้นะครับทุกคน ฐานของเราเนี่ยจะเป็นต้นคริสต์มาสที่แบบว่าใหญ่มากๆเลยนะ ถ้าคุณมีตัวละครเอสมันอัคคีเนี่ยคุณมาวางรอบๆเนี่ยผ่านง่ายมากเลยนะทุกคน เริ่มมาเนี่ยก็เหมือนโหมดทั่วไปเลยวางตัวละครเงินก่อนนะ เราจะวางตัวใต้ต้นไม้นะ เพราะว่ามอนเนี่ยเดินออกมาหลายทางมากๆ ถ้าเราไปเล่นจุดอื่นเนี่ย กันยากมากๆเลยนะทุกคนที่ทุกคนเห็นผมเอา Ruler มาสี่ตัวเนี่ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าโหมดนี้มันจะค่อนข้างยากนะแต่พอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะทุกคนถ้าคุณมีตัวละครเอสมานาคีเนี่ยจะทำให้โหมดนี้เนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยนะตัวละครนี้เนี่ยมันพ่อทุกสถาบันจริงๆนะทุกคนก็วางรอบๆฐานครับแล้วก็อัพอย่างน้อยตัวละสองขั้นนะครับถ้าเอสใครไม่ใช่ buff Ruler เนี่ยก็แนะนำว่าให้อัพตัวละสองขั้นพอแล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยเราไปลงที่ตัวละครที่จะไว้ตีบอสนะครับตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ตี Full AOE นะครับก็จะมีเอสมานาคีแล้วก็คิริโตะนะครับแล้วก็เคมปาจินะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยจะแนะนำเป็นเคมปาจินะครับเพราะว่าตี Full AOE แล้วแถมยังตีแอร์อีกด้วยนะครับนอกจากตีแอร์แล้วเนี่ยก็ยัง slow ด้วยนะโคตรโหดเลยตัวละครอะไรก็ไม่รู้โคตรโกงเลยนะยิ่งคุณเอามาเล่นคู่กับเอสมานาคีเนี่ยบอกได้เลยนะว่าผ่านง่ายมากๆเลยนะแต่ว่าถ้าโหมด Nightmare เนี่ยอาจจะยังนะตีบอสไม่ตายนะครับผมเนี่ยเพิ่งการันตี Ruler ให้เจ้าตัวเคมปาจิไปเลยนะแต่ว่าเหมือนจะโดน nerf ใน patch หน้าแล้วนะโดน nerf คู่กับเอสมานาคีเลยโอ้เสียใจอ่ะเพิ่งจะได้ Ruler มาเองจะโดน nerf ซะแล้วแบบนี้ต้อง เอ เอฟ เค ให้คุ้มก่อนโดน nerf ครับทุกคนส่วนใครไม่มีเคมปาจิเนี่ยก็แนะนำเป็นคิริโตะนะครับเพราะว่าก็ตี Full AOE เหมือนกันแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือคิริโตะเนี่ยไม่ตีแอร์นะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเรายังมีเอสมานาคีอยู่ถ้าทุกคนมีเนี่ยเอาไปเล่นคู่กันก็สามารถผ่านได้เหมือนกันนะส่วนซองจินูกับแลงน่านะครับผมเอาสองตัวนี้เนี่ยไว้ตีบอสโดยเฉพาะเลยนะถึงซองจินูเนี่ยจะไม่ได้ตี Full AOE ก็จริงแต่ว่า damage ที่เขาทำได้เนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะส่วนตัวแลงน่าก็เหมือนกันครับพอกดแปลงร่างแล้วเนี่ย damage เนี่ยแรงมากๆแถมยังมี skill ทำ damage อีกสอง skill ด้วยนะผมเนี่ยเอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะเลยเรายิ่งแลงน่านะครับ patch หน้าเนี่ยมีการ buff ตัวละครด้วยนะก็ไม่รู้ว่าจะ buff มากน้อยแค่ไหนนะครับก็คงต้องรอให้ตัวเกมเนี่ยปรับมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูกันว่าจะเก่งขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวนะครับตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าแลงน่าเนี่ยค่อนข้างโอเคแล้วนะก็เก่งพอสมควรเลย ก็ไม่รู้ว่าจะ buff ยังไงนะครับอาจจะเป็น damage หรือว่าทำให้ตัวแลงน่าเนี่ยตีเร็วขึ้นก็ได้นะไม่ว่าจะ buff อะไรมาเนี่ยคนที่เล่นแลงน่าเนี่ยได้ผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบหากันด้วยนะอาจจะปรับให้หายากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ามีการ buff ขึ้นมาเนาะก็พูดนอกเรื่องไปไกลเลยนะครับเพราะว่าด่านเนี่ยมันไม่มีอะไรพูดจริงๆนะคือมันง่ายมากเว้ยทุกคนแค่แบบวางตัวรอบๆต้นไม้เนี่ยเราก็ผ่านได้แล้วนะอ่ะนี่ก็ขออนุญาตตัดภาพที่บอสเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยหมดคำจะพูดแล้วจริงๆนะก็ให้ดูบอสโดนตืบดีกว่านะก็เลือดประมาณเกือบล้านนึงครับตีอยู่นานพอสมควรเกือบชนบ้านเหมือนกันถ้าไม่มีตัว stun เนี่ยผมบอกเลยว่าก็ยากพอสมควรนะแล้วก็โหมดที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นโหมด Nightmare นะครับคือโหมดที่ยากที่สุดจบตานึงเนี่ยได้กล่องของขวัญประมาณ หมื่น เลยนะแต่ว่าบอสเนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะอาจจะต้องใช้ตัวที่ damage เยอะนิดนึงในการตีบอสนะครับอันนี้ก็เปิดไปหนึ่งร้อยฟองนะครับกะว่าจะได้ตัวละครแต่ว่าเกลือไม่ได้นะครับแต่ว่าได้ reroll มาถึงสิบห้า reroll เลยแล้วก็เพชรกับเงินเนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้วิ่งมาสุ่ม buff แต่อย่างใดนะครับแค่วิ่งมาเช็ค reroll นะว่าได้เท่าไหร่แล้วคือสรุปว่าโหมดโหมดนี้เนี่ยผมได้ reroll ไปเยอะมากๆนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่มีห้าสิบกว่า reroll ผมเปิดไปไม่กี่ร้อยฟองเนี่ยผมได้มาร้อย reroll เลยนะคือได้เยอะมากนะครับโหมดโหมดนี้มาถึงการรีวิวตัวละครกันบ้างนะครับตัวละครนี้เนี่ยในเกมอ่ะชื่อว่าแบมบีนะครับส่วนมาจากเรื่องอะไรมาจากอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยผมไม่คุ้นเลยนะทุกคนและนี่ก็จะเป็น cosmetic ของเจ้าตัวละครแบมบีนะครับก็ให้ชุดมาใส่เลยนะแล้วก็แถมกออกสุดเซ็กซี่มาให้ด้วยนะครับแล้วก็พอใส่มีดของซงจินูเข้าไปเนี่ยก็เหมือนคนขายหมูเลยนะทุกคน ตัวละครแบมบีนะครับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย ก็ถือว่าเล่นต้นเกมได้นะตัวนี้วางได้สองตัวนะครับ เอฟเฟกต์การโจมตีเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลยนะ โทนจะออกแบบชมพูชมพูหน่อยนะครับ และนี่ก็คือการโจมตีท่าที่สองนะครับ ก็ไม่ต่างจากเดิมมากก็ถือว่าสวยนะครับ และก็เป็นการโจมตีหนึ่งทิศเหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็จะเป็นการโจมตีรูปแบบที่สามนะครับ ก็เอฟเฟกต์การโจมตีประมาณนี้นะ ไม่ต่างจากเดิมมากนะ ไม่ต่างจาก skill ที่สองมากเท่าไหร่ แล้วก็เจ้าตัวละครแบมบีนะครับ มี skill กดด้วยทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ตัวเขาเองเลยนะ แล้วก็นี่คือเอฟเฟกต์ของ skill กดนั่นเองนะครับโหสวยมากเลยนะ ตัวละครนี้ได้จากแคปซูล New Year นะครับ ก็เป็นธีมปีใหม่นะ จุดพลุนิดนึง เออ แล้วก็แวะมาดูของ Evo S D กันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ Evo ตัวละครนี้เลยนะ ไอเทมในการ Evo เนี่ยแลกได้จากอีเวนต์ใหม่เลยนะครับ พอเข้ามาดูของ Evo แล้วเนี่ยแทบช็อกนะครับ ใช้ สามหมื่น กล่องของขวัญเลย แต่ว่าผมเนี่ยมีอยู่ สี่พัน นั่นเอง ก็แปลว่าต้องไปเล่นทั้งหมดสามตานั่นเองเฮ้อ หลังจากที่ผมไปเล่นมาอย่างยาวนานนะครับ ในที่สุดก็ได้กล่องของขวัญถึง สามหมื่น แล้วก็แลกของที่จะ Evo เจ้าตัว S D ได้สักทีนะครับ ที่เหนือก็ไป Evo กัน ลืมไปเลยนะครับว่าต้องเก็บคิวก่อนที่จะ Evo ด้วยนะ เอ เด เนี่ยใช้ประมาณ หกพัน คิวนะครับในการ Evo ก็ไม่มีอะไรมากครับมา เอ เอฟ เค ใน Infinite เอานะ ให้ตัวละครมันเก็บคิวไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ครบเอง ตอนนี้ก็คิวน่าจะครบแล้วนะ เพราะว่าผมเปิดเอาไว้แล้วก็ลงไปกินข้าวนะครับ ได้มาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน คิวเลยนะ ได้มาเยอะมากๆเลยนะ ก็กด Evo ไปใช้ของไม่เยอะนะ แล้วก็เงิน สองหมื่น นะครับ เฮือก็ Evo เสร็จเรียบร้อยนะครับ โดนไพ่ปลาใส่หัวไปหนึ่งทีนะ เหมือนว่าตอนนั้นเนี่ย cosmetic จะ bug นะ เพราะว่าตอนที่ผมใส่เนี่ยผมขยับไปไหนไม่ได้เลยนะครับ แต่พอผมใส่ของแล็กหน้าเนี่ยผมวิ่งได้เฉยเลยนะ แสดงว่าน่าจะ bug ที่ End Day แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนลงคลิปเนี่ยทางเกมเนี่ยแก้ยัง แต่ว่าตอนที่ผมพากย์เสียงเนี่ยยังไม่แก้เลยนะทุกคน โหเสียดายอะอยากใส่นะ เรามาลองเล่นตัวละคร End Day กันนะฮะหลังจากที่ Evo มาแล้วนะ ค่าวางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เอฟเฟกต์การโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการฟันน้ำแข็งออกไปนะครับ แล้วก็เวลาตีเนี่ยสามารถ freeze มอนได้ด้วยนะ เอฟเฟกต์การโจมตีที่สองเนี่ยก็จะเป็นการยิงแท่งน้ำแข็งออกไปแหลมๆแบบนี้เลยนะ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็มาในการโจมตีขั้นที่สามนะครับ ก็จะเป็นการเรียกอุกกาบาตน้ำแข็งออกมาอย่างนี้เลยนะ หูสวยมากนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยทำเครื่องผม lag เลยนะ ก็ไม่รู้ว่า lag เพราะอะไร แต่ว่า lag มากนะครับ เอฟเฟกต์อันนี้ มาดูในส่วนของ skill กดกันบ้างนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะ โจมตีทั้งวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถ freeze มอนด้วยทั้งวงเลยส่วน skill ที่สองนะครับ เอเดสเนี่ยก็จะเสกมอนให้วิ่งออกมาจากฐานนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ผมเล่นนะผมไม่รู้ว่า skill สองมันทำอะไรได้เว้ย ผมก็เลยไม่ได้วิ่งไปดูนะว่ามีมอนออกมาหรือเปล่า ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง support ในการให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เห็นคลิปสั้นๆอย่างนี้แต่ว่าทำนานมากเลยนะ ผมพากย์ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ก็มีพักกินน้ำกินข้าวบ้าง จะพยายามกลับมาทำคลิปมาบ่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ยังติดตามกันอยู่นะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ